เคยไหมคะแบบว่าดึกดึกแล้วต้องเข้าห้องน้ำแล้วเผลอไปยืนอยู่หน้ากระจกคนเดียวหลังเที่ยงคืนไปแล้ว
เออ บรรยากาศมันก็จะวังเวงหน่อยๆนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วเรื่องที่เราจะมาขุดคุยกันวันนี้ ชื่อเรื่องมันอยู่ในกระจก อาจจะทำให้หลาย ๆ คนไม่กล้ามองกระจกตอนกลางคืนอีกเลยก็ได้นะคะ เราจะมาสำรวจความน่ากลัวแบบกัดกินใจเรื่องนี้กันค่ะ
ครับ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงของผู้หญิงคนหนึ่งชื่อแนนครับ เธอเพิ่งย้ายไปอยู่ห้องเช่าราคาถูกห้องหนึ่ง หมายเลข10
อ่าฮะห้องเลข10
แล้วเจ้าของหอเป็นคุณป้าแก่ๆหน่อย ก็เตือนแปลกๆนะครับ บอกว่าอยู่ห้องนี้อย่าส่องกระจกตอนกลางคืน หลังเที่ยงคืนละอะไรทำนองนี้
โอ้โหเตือนกันซึ่งหน้าเลย แต่แนนก็คงไม่ได้คิดอะไรมากใช่ไหมคะตอนแรก
ใช่ครับ ก็คงคิดว่าเป็นเรื่องงมงาย แต่ว่าแค่คืนที่3เท่านั้นเองครับ เรื่องมันก็เริ่มเลย
คืนที่3ไวเหมือนกันนะคะ เกิดอะไรขึ้นคะ
คือแนนได้ยินเสียงแปลกๆกักเสียงกุกกักกุกกัก ดังมาจากในห้องน้ำ
ตอนกลางคืน
ใช่ครับ แล้วพอตื่นมากลางดึกเลยประมาณตี 3ก็ลืมคำเตือนนั้นไปสนิท เดินเข้าห้องน้ำไปตามปกติ
แล้วก็เจอ
เจอครับ แต่ไม่ใช่เจอผีตัวเป็นๆนะครับ เจอข้อความบนกระจกที่เป็นฝ้าอะครับ
ข้อความเขียนว่าอะไรคะ
เขียนด้วยรอยนิ้วมือเลยครับ ชัดๆว่า เห็นกูไหม มองกูอีกสิ ทั้งที่แนนอยู่คนเดียวในห้องแน่นอน
โห ขนลุกเลยค่ะ แค่ข้อความก็น่ากลัวแล้วนะ ยิ่งมาจากกระจกอีก
ใช่ครับ คือกระจกมันเหมือนเป็นสื่อกลางเนาะ มันทลายกำแพงความเป็นส่วนตัวทำให้รู้สึกเหมือนถูกจ้องมองตลอดเวลา แล้วข้อความแบบนี้มันไม่ใช่แค่คำทักทายธรรมดา แต่มันคือคำสั่งที่คุกคามเลยครับ
น่ากลัวจริง ๆ ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเป็นไงต่อคะ
แนนก็ตกใจรีบกลับไปนอนแต่ก็นอนไม่หลับ แล้วก็ได้ยินเสียงอีก คราวนี้ดังจากในห้องน้ำเหมือนเดิม
เสียงอะไรอีกคะ
เสียงเหมือนคนเอาเล็บหรืออะไรแข็งๆมาขูดผนังอะครับ ดังแกรกแกรกกรูดครืด
อือหือ หลอนมาก
พอแนนรวบรวมความกล้าเปิดประตูห้องน้ำเข้าไปดู เสียงก็หายไปเลยครับ
อ้าว แล้วเจออะไรไหมคะ
ไม่เจอต้นตอของเสียงครับ แต่สิ่งที่เจอคือ กระจกบานเดิมนั่นแหละครับ เต็มไปด้วยรอยนิ้วมือเปื้อนเปื้อนเต็มไปหมดเลย
โหย แค่นี้ก็อยู่ยากแล้วนะคะ
ยังครับ ยังไม่จบ คืนต่อมาเนี่ย ความกลัวมันเริ่มกัดกินเข้ามาในความฝันแล้วครับ
ฝันว่าอะไรคะ
แนนฝันเห็นผู้หญิงคนนึง ผมยาวๆ ใส่ชุดนอนเก่าๆ เปื้อนคราบเลือดคราบหนอง ยืนหันหลังให้กระจกในห้องน้ำห้องนั้นเลย
หันหลังให้กระจก
ใช่ครับ แต่ที่สยองคือ จู่ๆผู้หญิงคนนั้นก็หันมาเฉพาะคอครับ ตัวยังอยู่ที่เดิมแต่คอบิดหันมา
อือหือ
แล้วใบหน้าที่เห็นคือ มันเละมากครับ แบบแหว่งเวอะไปหมด ลูกตาข้างหนึ่งก็หลุดลุ่งลิ่งห้อยออกมา แล้วก็กรีดร้องใส่ม่าแนนเลย
กรีดร้องว่า
มองกูสิ มองกูในกระจกสิ กูสวยไหม เสียงดังมากจนแนนสะดุ้งตื่นเลยครับ
โอ้ยไม่ไหวแค่ฝันยังขนาดนี้ แล้วตอนตื่นล่ะคะ
พอรุ่งเช้า แนนก็ยังหลอนๆอยู่ แต่ก็ต้องไปล้างหน้าแปรงฟันใช่ไหมครับ ตอนยืนอยู่หน้ากระจกนั่นแหละ แวบแรกเลย เห็นเงาผู้หญิงคนเดิมในฝัน ยืนอยู่ข้างหลังในกระจก
เฮ้ย ตัวจริงเหรอคะ หรือว่าตาฝาด
แนนก็ตกใจสุดขีด หันควับไปดูข้างหลังทันที แต่ก็ว่างเปล่าครับ ไม่มีใครเลย
โล่งอกไปทีหรือเปล่าคะ
ยังครับยัง พอมองกลับไปที่กระจกอีกที เงาผู้หญิงคนนั้นหายไปแล้ว แต่สิ่งที่มาแทนคือรอยเล็บครับ ขูดบนกระจกเป็นคำถามเดิมๆซ้ำๆ
กูสวยไหม
ใช่ครับ กูสวยไหม กูสวยไหม เต็มกระจกไปหมดเลย
โห อันนี้น่ากลัวมากนะคะ คือมันเชื่อมโยงกับรูปลักษณ์ กับสิ่งที่กระจกควรจะสะท้อน แต่สภาพที่ถามมันตรงกันข้ามเลย
ถูกต้องครับ มันเหมือนเป็นการตอกย้ำความน่าเกลียดน่ากลัวผ่านคำถามเรื่องความสวย มันบีบคั้นจิตใจมากๆ
แล้วแนนทำยังไงต่อคะ เป็นดิฉันคงเพ่นแล้วค่ะ
แนนก็กลัวสุดๆแล้วครับ ถึงขั้นต้องไปหาพระมาคล้องคอเลยทีเดียว คิดว่าน่าจะช่วยได้บ้าง
แล้วช่วยได้ไหมคะ
เหมือนจะไม่ได้ผลเท่าไหร่อะครับ เพราะฝันร้ายก็ตามมาอีกอยู่ดี
อีกแล้วเหรอคะ คราวนี้มาแบบไหน
คราวนี้หนักกว่าเดิมครับ วิญญาณไม่ได้อยู่ในกระจกห้องน้ำแล้ว แต่ออกมาจากกระจกโต๊ะเครื่องแป้งในห้องนอนเลย
ออกมาได้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ออกมาทั้งอย่างนั้นเลย ใบหน้าเละๆเหมือนเดิม ค่อยๆ คลานออกมาจากกระจกช้าๆ แล้วก็คืบคลานมาหาแนนที่นอนอยู่บนเตียง
โอ้ยไม่นะ
แล้วก็มากระซิบข้างหูเลยครับ เสียงแหบๆเย็นๆ บอกว่า มองกูสิ อย่ากระพริบตา
ขนลุกไปหมดแล้วค่ะ
จากนั้นก็กระชากสร้อยพระที่แนนคล้องคออยู่อะครับ กระชากจนขาด แล้วก็หันไปทุบกระจกโต๊ะเครื่องแป้งเสียงดังโครมใหญ่เลย
ในฝันใช่ไหมคะ
ในฝันครับ แต่แนนก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาทันที พบว่ากระจกไม่ได้แตกจริง ๆ นะครับ แต่เธอก็คือทนไม่ไหวแล้วจริง
ไม่ไหวแล้วจริง ๆ ค่ะ ต้องรู้ความจริงแล้วล่ะ
ๆ ใช่ครับ สุดท้ายแนนเลยตัดสินใจไปเค้นความจริงจากเจ้าของหอจนได้เรื่องครับ
ว่ายังไงคะ
เจ้าของหอก็ยอมเล่าครับ ว่าเมื่อ2 ปีก่อน มีผู้เช่าคนหนึ่งชื่อเดือน เสียชีวิตในห้องเบอร์10เนี้ยแหละครับ ถูกพบในสภาพ ผูกคอตายในห้องน้ำ
ผูกคอตาย แต่เดี๋ยวนะคะ สภาพที่แนนเจอในฝันมัน
ใช่ครับ นั่นแหละประเด็น สภาพศพจริง ๆ ของเดือนมันสยดสยองเกินกว่าการผูกคอตายธรรมดามากครับ ใบหน้าเหวอะหวะเหมือนโดนของมีคมกรีดจนเละ ลูกตาข้างหนึ่งก็ถลนออกมา เหมือนที่แนนฝันเป๊ะเลย
แสดงว่าไม่ใช่การฆ่าตัวตาย
ตำรวจก็สงสัยแบบนั้นครับ แต่หาหลักฐานมัดตัวคนร้ายไม่ได้ในตอนแรก แต่เรื่องจริง ๆ คือมันเป็นการฆาตกรรมอำพรางครับ
แล้วใครคือฆาตกรคะ
เป็นช่างตัดผมในซอยใกล้ ๆ หอนี่แหละครับ
ช่างตัดผมทำไมอะคะ
คือเขาหลงรักคุณเดือนครับ แต่พอคุณเดือนปฏิเสธ ก็เลยแค้นมาก แอบเข้าห้องคุณเดือนมาตอนกลางคืน จับมัดไว้
โหดร้ายมาก
แล้วที่โหดร้ายที่สุดคือ เขาบังคับให้คุณเดือนนั่งมองกระจกในห้องน้ำทั้งคืนเลยครับ ทรมานด้วยคำพูดซ้ำๆตลอดคืนว่า
ว่า
สวยไหม สวยสิ มองสิ อย่าหลับตา อย่าหลบตา
นี่เองที่มาของคำถามกูสวยไหม ที่วิญญาณถามแนน มันมาจากคำพูดสุดท้ายที่ฆาตกรตอกย้ำใส่เหยื่อ
ใช่ครับ มันคือการทำลายตัวตน ทำลายจิตใจด้วยการบังคับให้เผชิญหน้ากับความเจ็บปวดผ่านกระจก และสุดท้ายพอฆาตกรทรมานจนพอใจแล้ว ก็ลงมือกรีดหน้า ควักลูกตา แล้วค่อยจัดฉากให้เหมือนเป็นการผูกคอตาย
เลวร้ายที่สุดเลยค่ะ แล้วจับคนร้ายได้ไหมคะ
จับได้ครับ แต่จับได้หลังจากนั้นสักพัก ในสภาพที่เหมือนคนเสียสติไปแล้ว บนใบหน้ามีแต่รอยแผลเป็นเต็มไปหมด พูดแต่คำว่ากลัวแล้วขอโทษซ้ำๆอยู่อย่างนั้น
เวรกรรมตามทันจริง ๆ นะคะ แล้วพอแนนรู้ความจริงทั้งหมด
ก็ย้ายออกทันทีเลยครับ ไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อย
ก็สมควรแล้วค่ะ ใครจะอยู่ต่อไหว เป็นเรื่องที่แบบทิ้งความรู้สึกหลอนติดอยู่ในใจจริง ๆ นะคะ ความผูกพันกับกระจก ความงาม ความตายที่มัน สยดสยองมากมาก
ครับ เป็นเรื่องที่ทำให้เราต้องกลับมาคิดเรื่องกระจกในมุมที่น่ากลัวขึ้นเยอะเลย
งั้นก่อนที่เราจะไปล้างหน้าแปรงฟันกันคืนนี้ อาจจะต้องลองมองกระจกให้นิ่งสักนิดนึง แล้วถามตัวเองดูนะคะว่า เราอยู่ในห้องนี้คนเดียวจริง ๆ ใช่ไหม
และอาจจะต้องจำประโยคนี้หน่อยนะครับ บางครั้งสิ่งที่อยู่ในกระจก มันอาจจะกำลังมองเราอยู่ก่อนที่เราจะทันได้มองมันด้วยซ้ำครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้เราหลอนลึก Deep Haunt เรื่องผีที่มากกว่าความกลัว เราเล่าจนคุณเข้าใจ